มั้ง ดูดิ ดูตรงด้านล่างดิมันมีมันมีแบบเขียนยี่สิบสี่คนอ่ะ มันแฮกหรือเปล่าเนี่ย
Всю ночь он тебе пишет, пишет, хочет быть снова ближе, ближе, но ты была уже трижды с ним же.
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no. Oh no. Oh no. Oh no.
ห้องไฟต่อห้องไฟไฟไฟ
แอบยืน
ห้องไฟ
ต้นนับเป็น impostor
ไปเร็วห้องไฟห้องไฟห้องไฟ
แฮ่
เออดีมากห้องไฟ
ตรงนี้
ต้นนับเป็น impostor
ห้องไฟดีมากเดี๋ยวนะเขามี
ใครคิดว่าฉันเป็น
quest ตรงนี้
นี่คนทำวิ่งหนึ่งรุ่นแอบ
ถอนน้ำ quest ก่อน เพื่อน
แอบ
ต้นน้ำตรงนี้
ดีๆสิ
ยืนรอไป เอาเพื่อน
แอบม่วงมายืนกันเหรอยืนไหมเปิดยืนไหมแต่หมวกในแอบ
ถ้ามันฆ่านี่จับได้เลยนะ อย่านะเรามีเพื่อนอีกคนนึง
ฆ่าก็กี่คนน่ะ
ไม่รู้
โอ้
น้ำ อ่ะ
นั่นไง
อีกแล้วเหรอ
Gas pedal, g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 as pedal. And you already know me.
เป็นอย่างนี้บ่อยครั้งแล้วนะ จีส
ไม่ได้ฆ่าคนเลย
โอเค ไม่เป็นไรตาต่อไปตาต่อไป
เราเล่นปกติก็ได้นะ ให้มันดูว่าเราเล่นยังไง
ไม่เอา ตาต่อไปก็นะ เราจะมาซ้อนกันอย่างนี้แล้วก็ <laughs> จับฆาตกรให้ได้
มาเขาชื่อห้าห้าปกติส่วนแล้วเขาชื่อห้าหนึ่ง
เข้ายี่สิบสี่คนได้ไหมอ่ะ
โห นานนานนาน
ออกไปได้เลย
อ่า ได้เป็นคนปกติต้นน้ำไปซ้อนกันต่อไป ไปห้องไฟห้องไฟ ตรงนี้นะ เอาตรงนี้ เอาตรงนี้ quest ไม่ต้องสนใจมัน มานี่ แล้วก็มาดูกันว่า
ใครฆ่าปุ๊บกด report ปั๊บ
ใช่ เอ้า อีกแล้วเหรอ
อุ้ย
โอ้
ต้นน้ำไม่
เอ้าทำไมมันไวยังวะ
มันมีคนแฮกในนี้ ไม่ต้องไปสนใจมัน ภารกิจ ภารกิจของเราก็คือทำให้ดีที่สุด เหมือนเดิม ไปที่เดิม
แล้วก็ปิดนี้สิ
ไม่สนใจ
ปิด
ไม่สนใจ ถ้าฆาตกรมา epic มากๆเลย
ขอบคุณมาก
รอดีกว่า
โอ้ชาเขียวใครว่าอร่อย
รอสิบวิชาติ
ชาเขียวไหมลูก หมดแล้วนะต้องเข้า
อ้าว ไม่มีใครมาตรงนี้เลยเหรอ
อืมชาเขียวต้องเข้าเลย
นั่นไงนะ มันมาแล้ว มันมาแล้ว อ่ะ จีส อ่ะ อีกแล้วเหรอ
ไอ้บานาน่านี่หว่า
โอ้ยอีกแล้ว
มานานา
มันก็อย่างเงี้ยแหละ อีกแล้ว
มานานามานานา
คนมันแฮกก็อย่างเงี้ยแหละ
มานานา
อ่า จะเริ่มแล้ว เริ่ม
ใครสร้างอ่ะ
ไม่รู้
เริ่ม
ไม่ใช่คุณยินเสียงอะไรบนหัว
อ้าวเด้ ไม่เป็นคนปกติ อ่า ต่อเพื่อน ไปกันเพื่อน ไปกันไปกันไปกันยิ้ว
อย่าคิวมี
ต้นน้ำมาก่อนเขาเหรอเนี่ย
ก่อน
ซ้อนกัน อุ้ย ไวมาก มามามา
<laughs> แล้วเข้าไปฆาตกรด้วย
เขาไม่ได้เป็นฆาตกรต้นน้ำเชื่อใจเขาได้ใช่ไหม
ไม่
ฮัลโหลเพื่อน
ฮัลโหลแกเป็นฆาตกร
เขาไม่ได้เป็น เขายังไม่ได้เป็นเลยต้นน้ำมันมีหลักฐานเหรอ
นั่นไง
ทำไมมันไวจังเลย
คนแฮกอะไปแมปอื่นกันไหม
ไม่เป็นไรช่างมัน
เกลียดแบบนี้
ไปต่อ Let's go let's go let's go
ไป ที่อื่นบ้างเดี๋ยวคนอื่นเขารู้ ตรงนี้ก็ เป็นหนึ่ง
จวบจวบจวบ เขารอนะ ภารกิจซ่อนตัวไม่ใช่ภารกิจหาคนซ่อนหรอก
กดไม่ได้โว้ย
ไปไปน้ำนี่นี่
แหว
ต้นน้ำไปไหน
แหว
ไปไหน
ไม่มีใครมาทำตรงนี้เลย
ต้นน้ำ อ๋อ ขอซ้อนด้วย ขอนำ quest ก่อน
เฮ้ยทำไม่หน่อย ทำไม่หน่อย
เพื่อนมีทันไหม
มันกดไม่ได้
อายตายแล
เขาบอกแล้วเขาก้ดไม่ได้
ว ฮิฮิตายแล้ว
มันเพิ่งเริ่มสิ
มันเริ่ม
ข้อสิบเอ็ด
แบบนี้มันแหลกอ่ะ
แหลกได้ยังไง
มันแหลก
แล้วข้อยังไม่ได้
อ่าฮะ
มันแหลกอ่ะ
ต่อตรงไหน ตรงไหนตรงไหน ตรงไหน ตัวน้ำอย่า อย่าทำ อู้เนียนอยู่นะเนี่ย ใช้ได้นะ ต้นน้ำเป็นคนบริสุทธิ์ ต้นน้ำบริสุทธิ์ตั้งแต่เริ่มแรกแล้วเขาก็เหมือนกันเขาบริสุทธิ์ น้ำแอบกันตรงนี้ไหมเอ้ยจะไปไหน
Gas pedal, gas pedal, gas pedal, gas.
ต้นน้ำมานี่มันแอบตรงไหนตรงไหนตรงไหน
แอบตรงนี้ อืม
โอเค <laughs> เปลี่ยนสีเปลี่ยนสี <laughs> ตื้อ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  <laughs> ไอ้สีชมพูเดินลงไปเอ้ยน้ำจีสจ้านะ อ้าว มีคนตาย อ่ะอ่ะ
เห็นไหมเขาเกลียดนะ
จีส ไม่เป็นไรหรอก ตาต่อไป
ยังเข้าดูไม่ได้
ใช่
น้ำไปไปไปต่อไปต่อ
ดูได้
น้ำไปไหน
Oh no
ไปไหน
Oh no Oh no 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 no
ตัวน้ำไปตรงนี้ดิตัวนี้ มีกล้องน้ำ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 
Oh no Oh no
น้ำน้ำน้ำไปไหนน้ำน้ำ
มาตรงกลางแล้วเนี่ย
น้ำ น้ำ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 ไปไหนน้ำน้ำ
อยู่ตรงกลาง
น้ำอย่าเล่น
โอ้
น้ำอย่าเล่นเขาขอร้องวันนี้เขามาทำ challenge
No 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 no
ใครนะ
oh no
โอ้ no ต้นน้ำถูกฆ่าตาย
สีแดงกด
เขายังไม่เห็นต้นน้ำตายเลยนะ
สีแดง
บ้าไปแล้วต้นน้ำเขายังไม่เห็น
สีแดงมันคิวมี
ต้นน้ำมันฆ่าไวมากอ่ะ จีสแต่เขาจะไม่อยู่
I'm hack เอง
เขาจะไม่อยู่กับใครล่ะ โอ้ช่างมันกดตอบไปเลย
ตอนนี้มันฆ่าใครก็ได้
มันเถื่อนอยู่ไม่ได้ แบบนี้มันเถื่อนอยู่ไม่ได้ไปเลยเด้ออาจจะ ออกออกออกจีส ลาก่อย